Confession หนังเริ่มต้นด้วยโยโกะคุณครูที่กำลังสอนนักเรียนในห้องเรียนของเธอ ในโรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง ในการเปิดการเรียนการสอนครั้งนี้ เธอประกาศลาออกจากการเป็นครูหลังจากที่ลูกสาวของเธอ มานามิ ได้ถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้าย เธอใช้เวลาอันสั้นๆ เพื่อพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและพูดถึงความเจ็บปวดที่เธอต้องเผชิญ แต่ท่ามกลางความเศร้า เธอได้เปิดเผยว่าเธอได้หาหลักฐานที่ชี้ไปที่นักเรียนของเธอเองว่าเป็นผู้ลงมือฆ่ามานามิ ซึ่งเป็นลูกสาวของเธอ โดยไม่มีใครรู้ว่าฆาตกรที่แท้จริงคือใครจนตอนนี้ โยโกะเล่าถึงเรื่องรายละเอียดของเหตุการณ์ที่ทำให้ลูกสาวของเธอเสียชีวิต ลูกสาวของเธอถูกฆาตกรรมโดยชูย่าและนาโอกิ นักเรียนที่เคยอยู่ในชั้นเดียวกัน แต่พวกเขาไม่ได้รับการลงโทษจากการฆาตกรรม เพราะพวกเขาเป็นเด็กและไม่ได้มีการพิจารณาคดีทางกฎหมายที่หนักหน่วง จึงทำให้พวกเขายังสามารถหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษได้ เธอแสดงออกถึงความเกลียดชังและความเจ็บปวดจากการที่คนที่เธอรักที่สุดถูกฆ่า โดยมือของเด็กที่เธอเคยสอน หลังจากที่โยโกะเปิดเผยความจริง เธอเริ่มเปิดเผยให้เห็นถึงการตอบสนองที่ลึกซึ้งและซับซ้อนจากนักเรียนในห้องเรียน ซึ่งถูกเปิดเผยทีละคนว่าเกี่ยวข้องกับฆาตกรรม แต่ไม่ใช่เป็นการฆ่าเท่านั้น การกระทำที่ซับซ้อนเกี่ยวกับการปิดบังความจริง และวิธีที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ ต่างมีจุดมุ่งหมายในการปกป้องตัวเอง และความลับบางอย่าง ในตอนนี้เรื่องราวเริ่มขยายไปถึงการโต้ตอบของชูย่าซึ่งเริ่มรู้สึกถึงความผิดที่เขาทำและวิธีการที่พยายามจะลบล้างการกระทำของตัวเอง แต่การล้างแค้นของโยโกะที่มีต่อเด็กคนนี้ ก็แสดงให้เห็นถึงความท้าทายและความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในจิตใจของเธอ ในขณะที่ชูย่าและนาโอกิต่างคนต่างเริ่มตระหนักถึงความผิดที่พวกเขาทำ โดยเฉพาะชูย่าได้เริ่มกระทำการฆาตกรรมโดยไม่มีเหตุผลที่แท้จริง เขาได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดจากการที่เขาต้องพยายามปิดบังการกระทำของตัวเอง และในขณะเดียวกันเขาก็เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับเหตุผลที่ตัวเองทำไปทำไม เช่น เดียวกับนาโอกิ ที่มีความพยายามที่จะหลบหนีจากความผิดที่เขาทำการเปลี่ยนแปลงนี้สร้างความกดดันที่เพิ่มขึ้นกับพวกเขาทั้งสองคน แต่ในขณะเดียวกันโยโกะก็เริ่มแสดงออกถึงความรู้สึกที่เจ็บปวดจากการที่ไม่ได้รับการตัดสินที่ยุติธรรมจากสังคม เรื่องราวเริ่มพุ่งไปสู่การเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ภายในชีวิตของชูย่าและนาโอกิ เมื่อพวกเขาค่อยๆถูกเปิดเผยและกลายเป็นส่วนสำคัญในการล้างแค้นของโยโกะ ในขณะที่ตัวละครหลักเริ่มเผชิญหน้ากันในสถานการณ์ที่ไม่อาจหวนคืนกลับมาได้ สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในความสัมพันธ์ระหว่างทุกตัวละครถูกเปิดเผยออกมาอย่าง ไม่อาจหยุดยั้ง ในตอนนี้ผู้ชมจะเห็นว่าการโต้ตอบระหว่างผู้ที่เคยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับโยโกะและเด็กที่เธอสอนให้กลายเป็นคนที่เธอแค้นสุดในชีวิต ทุกการกระทำที่พวกเขาทำจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่มีทางย้อนกลับ ในฉากสุดท้ายของเรื่องราว โยโกะได้ทำการตัดสินใจขั้นสุดท้ายในการเปิดเผยความจริงทั้งหมดต่อสาธารณชน แต่การกระทำของเธอกลับทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด ชูย่าและนาโอกิต่างมีวิธีการที่แตกต่างในการตอบสนองกับความจริงที่เปิดเผยออกมา และสุดท้ายมันทำให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตวนกลับมาฉายชัดให้เห็นถึงสิ่งที่ไม่ได้รับการตัดสินหรือชดใช้ไป การหักมุมนี้จะทิ้งให้ผู้ชมตกตะลึงและคิดถึงผลการกระทำที่ไม่สามารถย้อนกลับได้